วันนี้ที่รอคอย ปลื้มจิตร์วิลาวัลย์ ประกาศข่าวดี ลั่นมันถึงเวลาแล้ว ดีใจแทนน้องๆจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ วิลาวัลย์ อภิญญาพงศ์ ปลื้มจิตร์ ถินขาว และมาริกากันทอง อดีตผู้เล่นวอลเลย์บอลเจ็ดเซียนทีมชาติไทย พร้อมทีมสุพรีมสอนทักษะวอลเลย์บอลให้เยาวชนทั่วกรุงเทพมหานคร โครงการนักกีฬาเลือดใหม่ใส่สุดพลังสนามที่สาม ที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมด จัดสอนวอลเลย์บอลให้เยาวชนทั่วกรุงเทพมหานครกว่า หนึ่งร้อย คน ภายใต้ความร่วมมือของบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน กรุงเทพมหานครและมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยนำโดยโค้ชกิฟวิลาวัลย์อภิญญาพงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอน สโมสรสุพรีม ทิพยชลบุรีอีเทค พร้อมด้วยสองผู้เล่นชั้นนำอย่างหน่องปลื้มจิตร์ ถินขาว และปูมาริกากันทอง พร้อมด้วยนักกีฬาสโมสรในทีมชุดใหญ่ สำหรับวิลาวัลย์อภิญญาพงศ์ เฮดโค้ชสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค และหัวหน้าวิทยากรในสนามที่สาม เปิดเผยว่า การฝึกสอนวอลเลย์บอลให้น้องๆในโครงการนี้ทำให้เห็นว่ายังมีนักกีฬาที่ตั้งใจและมีความฝันอยากติดทีมชาติไทยอีกมาก ทั้งชายและหญิง ทีมโค้ชทุกคนได้มอบประสบการณ์ดีๆให้น้องๆตลอดสองวัน ผ่านการสอนทักษะที่ครบถ้วนตามช่วงอายุ ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็หวังว่าน้องๆจะใช้ประสบการณ์จากที่พี่ๆมอบให้เป็นบันไดก้าวไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ในอนาคต ส่วนปลื้มจิตร์ ถินขาวนะคะ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ จากสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเช่นกันนะคะ ก็ได้กล่าวว่า กว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาในวันนี้ ต้องผ่านอุปสรรคอะไรมามาก จากที่เห็นการฝึกซ้อมในวันนี้ มีนักกีฬาที่มีแววต่อยอดกับการเล่นลีกอาชีพหลายราย สิ่งสำคัญคือขอให้มีวินัย และตั้งใจฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ เพื่อต่อยอดการเล่นวอลเลย์บอลชั้นสูงต่อไปในอนาคต โครงการกีฬาวอลเลย์บอลจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ ทั้งการฝึกซ้อมฐานต่างๆ และได้ลงทีมเพื่อแสดงความสามารถอย่างรอบด้าน ผ่านการดูแลและคำแนะนำจากโค้ชและนักกีฬาจากทีมชาติของสโมสร สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค โดยจะมีการคัดเลือกนักกีฬาเยาวชนจำนวน แปด คน เพื่อรับรางวัลสุดยอดนักกีฬา และได้รับกรมธรรม์ประกันชีวิตอุบัติเหตุส่วนบุคคล ทุนประกันภัยคุ้มครอง หนึ่งล้านบาท พร้อมรับรางวัลพิเศษจากโครงการในโครงการนี้ ทั้งนี้นะคะ โครงการนักกีฬาเลือดใหม่ใส่สุดพลังยังมีจัดอีก สาม สนามดังนี้ค่ะ สนามที่สี่นะคะ วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์กีฬาบางบอนฟุตบอลนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา สนามที่ห้านะคะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนนนทรีวิทยาเขตยานนาวาฟุตบอลค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา สนามที่ หก วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง ฟุตบอลนะคะ ไฟนอลแมตช์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ดีใจแทนน้องๆจริงๆค่ะ ที่ได้รุ่นพี่เจ็ดเซียนนะคะ มาสอนกีฬาค่ะ และงานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องๆนะคะ ก็คงจะนำประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนรู้ และการฝึกซ้อมนะคะ ไปใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งภาพนะคะ ที่หลายคนอยากเห็นค่ะสำหรับรุ่นพี่เจ็ดเซียนนะคะ ที่ครั้งนี้ค่ะ ได้ลงมือฝึกซ้อมน้องๆเองเลยค่ะ และคงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ ที่หลายๆคนติดตามและให้ความสนใจนะคะ และทั้งหมดค่ะ คือเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ